สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของฉัน ฉันชื่อพลอย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อเรื่อง การฟื้นฟูพลังความเป็นชายในวัย หกสิบ บวก ด้วยสุดยอดอาหารจากตลาดสดใกล้บ้าน คุณเคยคิดไหมว่า พออายุ หกสิบ แล้ว แม้แต่แรงจะอุ้มหลานไปวิ่งเล่นที่สวนลุมพินีก็แทบไม่มี ไม่ต้องพูดถึงการใช้เวลายามค่ำคืนกับภรรยาเพื่อรำลึกถึงความหวานในวันวาน คุณรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องน่าเศร้าของวัยชราที่ต้องยอมรับหรือเปล่า อย่าเพิ่งหมดหวังค่ะ ให้ฉันบอกความจริงที่น่าทึ่งให้คุณฟัง จากการศึกษาล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ของโรงพยาบาลศิริราช พบว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณผู้ชายเชื่อว่าการกินโสมเพื่อบำรุงไต จะช่วยให้กลับมาฟิตปั๋งอีกครั้ง แต่ผลลัพธ์คือเงินหมดไป แต่ร่างกายกลับแย่ลง เหมือนกับลุงสมชายที่ฉันรู้จัก ท่านอยู่ที่เชียงใหม่และเชื่ออย่างสนิทใจว่าการกินหอยนางรมจะช่วยท่านได้ แต่กลับต้องทรมานกับโรคเกาต์ที่กำเริบจนปวดตอนกลางคืนจนนอนไม่หลับ ฉันรู้ว่าคุณเองก็อาจกำลังทุกข์ใจอยู่เงียบๆ ตื่นเช้ามาเหมือนแบกภูเขาทั้งลูกไว้บนหลัง พอสบตากับภรรยาก็รู้สึกผิดเต็มหัวใจ ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้นดีค่ะ เหมือนกับที่ได้ยินเพื่อนๆระบายความในใจที่ร้านกาแฟยามเช้าในกรุงเทพว่าตัวเองไม่ได้เป็นเสาหลักของครอบครัวอีกต่อไป แต่คุณรู้ไหมคะว่า เพียงแค่คุณไปตลาดสดสัปดาห์ละครั้ง ซื้อวัตถุดิบธรรมดาดาสองอย่าง แค่ สามสิบ วัน ภรรยาของคุณจะต้องประหลาดใจและถามว่า คุณคะทำไมคุณถึงกลับมาฟิตเหมือนตอนหนุ่มๆเลยล่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเวทมนต์อะไร ที่สามารถเปลี่ยนโต๊ะอาหารของคุณให้กลายเป็นอาวุธลับในการทวงคืนความมั่นใจของลูกผู้ชายได้การแบ่งปันเรื่องราวต่อไปนี้ จะเปลี่ยนความคิดของคุณที่มีต่อวัยชราไปอย่างสิ้นเชิง คุณเคยลองวิธีไหนเพื่อให้ตัวเองกระฉับกระเฉงขึ้นบ้างไหมคะ มาแบ่งปันกันในช่องความคิดเห็นได้เลยค่ะ หรือส่งต่อวิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณห่วงใย เพื่อให้พวกเขากลับมามีสุขภาพที่ดีอีกครั้ง ฉันชื่อพลอย เป็นแพทย์ในกรุงเทพมา สามสิบห้า ปีได้เห็นเพื่อนๆมากมาย เหมือนคุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหากคุณคิดเหมือนฉัน อยากให้ทุกเช้าวันใหม่เต็มไปด้วยความหวัง ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะคะ เรามาเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปด้วยกัน เอาล่ะ คุณคงสงสัยแล้วใช่ไหม ว่าทำไมร่างกายถึงแอบทรยศเรา อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ คำตอบกำลังจะเปิดเผยแล้วค่ะ คุณกำลังคิดอยู่ใช่ไหมว่า ทำไมพออายุมากขึ้น ร่างกายถึงได้ เหมือนเครื่องจักรกลเก่าๆที่ทำงานได้เชื่องช้าเหลือเกิน อย่าเพิ่งกังวลค่ะให้ฉันอธิบายด้วยการเปรียบเทียบง่ายๆ ร่างกายของคุณก็เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลเอื่อย หลอดเลือด คือลำน้ำ เลือดคือน้ำในแม่น้ำ ส่วนพลังความเป็นชายก็เหมือนเรือที่ขับเคลื่อนด้วยสายน้ำนั้น ถ้าลำน้ำอุดตัน หรือปริมาณน้ำไม่เพียงพอ เรือจะยังแล่นไปได้อย่างราบรื่นไหมคะ คำตอบคือไม่ได้อย่างแน่นอน ฉันได้พบกับเพื่อนๆมากมายเช่นคุณ พวกเขาบอกว่าตอนเช้าตื่นมาเหมือนต้องปีนเขา เวลาอยู่กับภรรยาก็รู้สึกขาดความมั่นใจเหมือนในอดีต นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณ และไม่ใช่เป็นเพราะคุณแก่ลงเท่านั้น จากการศึกษาของโรงพยาบาลศิริราชในปี สองพันยี่สิบสี่ พบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณผู้ชายหลังอายุ หกสิบ ปีจะสูญเสียพลังหนุ่ม จากภาวะหลอดเลือดอุดตัน และฮอร์โมนไม่เพียงพอ คุณอาจไม่เคยรู้ว่าหลอดเลือดก็เหมือนท่อระบายน้ำในเมือง เมื่อเวลาผ่านไปก็จะมีขยะสะสม ทำให้เลือดไหลเวียนช้าลง ส่วนฮอร์โมนเพศชายก็เปรียบเสมือนประกายไฟที่จุดเครื่องยนต์ ถ้าประกายไฟอ่อนแรง ต่อให้เครื่องจักรดีแค่ไหนก็วิ่งไม่ออกค่ะ ให้ฉันเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะคะ ลุงประเสริฐอายุ หกสิบห้า ปีเป็นคนขับรถเกษียณอายุอาศัยอยู่ย่านสุขุมวิทกรุงเทพ ท่านเคยเป็นเสาหลักของครอบครัว วันหยุดสุดสัปดาห์จะพาหลานชายไปเล่นว่าว ที่สวนลุมพินี แต่หลายปีมานี้ ท่านไม่มีแรงแม้ แต่จะอุ้มหลานแล้ว มีครั้งหนึ่งหลานจูงมือท่านแล้วพูดว่า คุณปู่ครับ เราไปเล่นว่าวกันอีกนะ ลุงประเสริฐทำได้เพียงยิ้มเศร้าๆ แล้วตอบว่า ปู่เหนื่อยแล้ว ไว้คราวหน้านะลูก คืนนั้นท่านนั่งอยู่คนเดียวที่ระเบียง มองดูแสงสียามค่ำคืนของกรุงเทพ ด้วยหัวใจที่ห่อเหี่ยว ท่านบอกกับฉันว่า หมอพลอย ผมไม่ได้กลัวแก่นะ แต่ผมกลัวว่าจะไม่ได้เป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งในสายตาภรรยา ไม่ได้เป็นฮีโร่ในใจของหลานอีกต่อไป คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะ รู้สึกเหมือนติดอยู่ในร่างกายที่อ่อนล้า มองดูครอบครัวแต่กลับไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนวันวาน ไม่ต้องกังวลค่ะ นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ งานวิจัยของศิริราชยังชี้ให้เห็นว่า การอุดตันของหลอดเลือด และการขาดฮอร์โมนเป็นสองสาเหตุหลักที่ทำให้พลังความเป็นชายลดลง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลอดเลือดตีบแคบลงเนื่องจากความดันโลหิตสูงหรือเบาหวาน ทำให้เลือดไม่สามารถไหลเวียนไปยังส่วนที่ต้องการได้อย่างสะดวก ฮอร์โมนเพศชาย หรือเทสโทสเตอโรน จะลดลงตามอายุและการสะสมของไขมันในช่องท้อง เหมือนกับลุงประเสริฐที่ชอบทานข้าวขาหมูทุกวัน จนพุงใหญ่ขึ้น โดยไม่รู้เลยว่าไขมันในช่องท้องกำลังขโมยฮอร์โมนของท่านไปเงียบๆ คุณอาจจะถามว่า หมอพลอย ปัญหาพวกนี้ฟังดูซับซ้อนจัง ผมควรทำยังไงดี ไม่ต้องกังวลค่ะ ฉันมีข่าวดี คุณไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาล หรือเสียเงินมากมายซื้ออาหารเสริม เพราะทางแก้ซ่อนอยู่บนโต๊ะอาหารของคุณทุกวันนั่นเอง คุณเคยคิดไหมว่าตลาดสดใกล้บ้าน อาจจะซ่อนความลับในการฟื้นคืนพลังหนุ่มของคุณเอาไว้ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นอะไร ฟังต่อนะคะ รับรองว่าคุณจะต้องประหลาดใจ คุณเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันนี้ไหม หรือคนในครอบครัวของคุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ บอกฉันในช่องความคิดเห็นได้นะคะ การแบ่งปันของคุณอาจช่วยคนอื่นได้อีกมากมาย ต่อไปฉันจะเปิดเผยวิธีทำให้ แม่น้ำในร่างกายของคุณกลับมาไหลเวียนสะดวกอีกครั้งด้วยวัตถุดิบที่ง่ายที่สุดค่ะ คุณคงรู้สึกว่าการทำให้หลอดเลือดกลับมาไหลเวียนสะดวกอีกครั้ง ฟังดูเหมือนการผ่าตัดที่ซับซ้อนในโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ คำตอบนั้นง่ายกว่าที่คุณคิดเยอะ คุณเคยไปเดินตลาดสดใหญ่ๆ ในกรุงเทพค่ะ ไหม ที่นั่นมีมะเขือเทศสีแดงสดวางขายอยู่เต็มไปหมด และมีอัลมอนด์อบกรอบเป็นถุงๆ คุณอาจจะหัวเราะแล้วคิดว่า ของแค่นี้จะช่วยแก้ปัญหาได้เหรอ แต่ให้ฉันบอกคุณนะคะ วัตถุดิบธรรมดาสองอย่างนี้ เปรียบเหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในครัวของคุณ ที่สามารถทำให้ร่างกายกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งได้ ฉันยังจำได้ตลอดหลายปีที่เป็นแพทย์ในกรุงเทพ มีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อลุงวิรัต อายุ หกสิบสอง ปีบ้านอยู่แถวสีลม ท่านเคยเล่าให้ฟังว่าทุกเช้าตื่นมามือเท้าจะเย็นเฉียบ แม้แต่จะเดินไปตลาดซื้อกับข้าวก็รู้สึกหอบแล้ว ภรรยาของท่านบ่นว่า คุณวิรัตทำไมเดี๋ยวนี้แม้แต่ผัดมะเขือเทศใส่ไข่คุณก็ไม่อยากกินแล้วล่ะ แต่เมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ท่านเริ่มกินมะเขือเทศกับอัลมอนด์ทุกวันตามคำแนะนำของฉัน ผลลัพธ์คืออะไรน่ะล่ะคะ ท่านยิ้มแล้วบอกฉันว่า หมอพลอยครับ ตอนนี้ผมเดินเหินคล่องแคล่วมาก ภรรยายังชมเลยว่าเหมือนกลับไปเป็นหนุ่มวัย สามสิบ อีกครั้ง ทำไมวัตถุดิบสองอย่างนี้ถึงมีพลังมหัศจรรย์ขนาดนี้ ให้ฉันอธิบายให้ฟังค่ะ จากการศึกษาของคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปี สองพันยี่สิบสอง พบว่าไลโคปีนในมะเขือเทศ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ทรงพลังมาก มันทำหน้าที่เหมือนพนักงานทำความสะอาดลำน้ำ คอยกำจัดขยะในหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกขึ้น ส่วนอัลมอนด์ล่ะ อุดมไปด้วยอาร์จินีน ซึ่งเป็นสารมหัศจรรย์ที่ช่วยให้ร่างกายผลิตไนตริกออกไซด์ทำให้หลอดเลือดขยายตัวและยืดหยุ่นมากขึ้น พูดง่ายๆ ก็คือ มะเขือเทศทำความสะอาดลำน้ำ อัลมอนด์ขยายช่องทางเดิน เมื่อทำงานร่วมกัน จะทำให้แม่น้ำเจ้าพระยา ในร่างกายของคุณกลับมาไหลเชี่ยวกรากอีกครั้ง คุณอาจจะถามว่า หมอพลอย การกินมะเขือเทศกับอัลมอนด์มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แน่นอนว่าไม่ง่ายขนาดนั้นค่ะ ถ้าคุณกินแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ผลลัพธ์อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้นฉันจะมาแบ่งปัน สาม เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณดึงประสิทธิภาพของวัตถุดิบสองอย่างนี้ออกมาได้อย่างเต็มที่ พร้อมไหมคะ เตรียมจดได้เลย เคล็ดลับข้อที่หนึ่งมะเขือเทศห้ามกินดิบเด็ดขาด คุณเป็นเหมือนใครหลายๆ คนที่กินมะเขือเทศเป็นผลไม้ แค่ล้างแล้วก็กัดเลยใช่ไหมคะ การทำแบบนี้ดีต่อสุขภาพก็จริง แต่สำหรับพลังความเป็นชายแล้ว ผลลัพธ์อาจไม่ดีเท่าที่ควร งานวิจัยชี้ว่า ร่างกายจะดูดซึมไลโคปีนได้ดีขึ้นถึง ห้า เท่า เมื่อนำมะเขือเทศไปผ่านความร้อน และปรุงกับน้ำมันเล็กน้อย คุณลองทำเมนู ผัดมะเขือเทศใส่ไข่ ที่คนไทยทำกันบ่อยๆ ดูสิค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันมะกอกสองช้อน หั่นมะเขือเทศเป็นชิ้นๆ ผัดสัก สองถึงสาม นาที อาหารจานอร่อยนี้ก็จะกลายเป็นพนักงานทำความสะอาดหลอดเลือดของคุณ เคล็ดลับข้อที่สอง อัลมอนด์กินแค่วันละหนึ่งกำมือเล็กๆ ประมาณ ยี่สิบ เม็ด คุณอาจจะคิดว่ากินเยอะๆ ผลลัพธ์จะดีขึ้นหรือเปล่า อย่าเด็ดขาดค่ะ การกินอัลมอนด์มากเกินไป อาจทำให้ท้องอืดหรืออ้วนได้ วิธีที่ดีที่สุดคือ เลือกอัลมอนด์ดิบที่ไม่ผ่านการแปรรูป และก่อนกินให้นำไปแช่น้ำหนึ่งชั่วโมง วิธีนี้ไม่เพียง แต่จะทำให้เนื้อสัมผัสหนุ่มขึ้น แต่ยังทำให้ร่างกายดูด ซึมสารอาหารได้ง่ายขึ้นด้วย ฉันมีคำแนะนำเล็กน้อยค่ะ ลองบดอัลมอนด์แล้ว โรยบนมะเขือเทศผัดจะได้ทั้งรสชาติที่หอมกรอบ และคุณค่าทางอาหารที่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เคล็ดลับข้อที่ สาม กินมะเขือเทศกับอัลมอนด์คู่กัน คุณเคยคิดไหมคะ ว่าวัตถุดิบสองอย่างนี้ เมื่อจับคู่กันแล้ว เหมือนเป็นการผสมผสานที่ลงตัว ไลโคปีนกับอาร์จินีน บวกกับวิตามินอีในอัลมอนด์จะสร้างผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ในร่างกายของคุณทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น และฮอร์โมนหลั่งออกมามากขึ้น คุณลองทำเมนูง่ายๆ โดยนำมะเขือเทศผัดมาราดด้วยอัลมอนด์บดและน้ำมันมะกอกเล็กน้อย กินเป็นของว่างหลังอาหารเย็น ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองเงียบๆตอนที่คุณนอนหลับ ตอนนี้คุณคงอยากจะรีบเข้าครัวไปลองทำแล้วใช่ไหมคะ ฉันมีคำท้าเล็กๆ คืนนี้ลองทำผัดมะเขือเทศใส่ไข่ หรือสลัดมะเขือเทศอัลมอนด์แล้วมาบอกในช่องความคิดเห็นหน่อยนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไร หรือใช้แฮชแท็กท้าพิสูจน์มะเขือเทศอัลมอนด์แล้วแบ่งปันผลงานของคุณ ฉันรอชมการเปลี่ยนแปลงของคุณอยู่นะคะ แต่แค่การกินมะเขือเทศกับอัลมอนด์ยังไม่พอ คุณเคยคิดไหมว่ายังมีผลไม้ชนิดหนึ่งที่ทุกคนชอบกินในฤดูร้อน ซึ่งสามารถเพิ่มพลังของคุณได้เป็นสองเท่า มันคือผลไม้อะไร และมีความลับอะไรซ่อนอยู่ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ต่อไปฉันจะบอกคำตอบที่แม้แต่ตัวฉันเอง ก็ยังต้องทึ่งค่ะ คุณคงเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่าฉันกำลังพูดถึงผลไม้อะไร ตามท้องถนนในประเทศไทย พอถึงฤดูร้อนทีไร แผงลอยข้างทางก็จะเต็มไปด้วยแตงโมชิ้นใหญ่ๆ ที่ชุ่มฉ่ำและหวานอร่อย แต่คุณรู้ไหมคะว่า แตงโมไม่ได้มีดีแค่ช่วยดับร้อนเท่านั้น มันยังมีความลับซ่อนอยู่ในเนื้อส่วนสีขาวที่ติดกับเปลือก ซึ่งสามารถปลุกพลังในร่างกายของคุณให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องที่ฉันพูดขึ้นมาลอยๆนะคะ ต่อไปให้ฉันพาคุณไปดูว่ายังมีวิธีง่ายๆ อะไรอีกบ้างที่จะทำให้สุขภาพของคุณดียิ่งขึ้นไปอีก นอกจากมะเขือเทศและอัลมอนด์แล้ว ฉันยังอยากจะแบ่งปันวัตถุดิบล้ำค่าอีก สองอย่าง และนิสัยการใช้ชีวิตอีก สองอย่าง มันเหมือนของเก่าในบ้านที่ไม่สะดุดตา แต่กลับมีประโยชน์มหาศาล เริ่มจากแตงโมก่อนเลย คุณอาจจะคิดว่าการกินแตงโมก็แค่กัดเนื้อแดงๆเข้าไป แต่จริงๆ แล้วเนื้อส่วนสีขาวที่ติดกับเปลือกมีสารที่เรียกว่าซิตรูลีน จากการศึกษาของคณะการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยมหิดล ปี สองพันยี่สิบสาม พบว่าเมื่อซิตรูลีนเข้าสู่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ เหมือนกับอาร์จินีนในอัลมอนด์ทำให้หลอดเลือดขยายตัว และเลือดไหลเวียนได้สะดวกขึ้น พูดง่ายๆก็คือ มันเหมือนเครื่องยนต์เสริมจากธรรมชาติ ที่ช่วยให้ร่างกายของคุณกลับมามีพลังเหมือนสมัยหนุ่มๆ ต่อมาคือหอยนางรม คุณคงเคยได้ยินตามเมืองชายทะเลอย่างพัทยา ที่คนมักจะพูดกันว่าหอยนางรมเป็นยาโดปของผู้ชาย นี่ไม่ใช่ความเชื่องมงายนะคะ หอยนางรมอุดมไปด้วย สังกะสี ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสร้างฮอร์โมนเพศชาย เทสโทสเตอโรน ถ้าขาดสังกะสี โรงงานผลิตฮอร์โมนของคุณก็จะเหมือนเครื่องจักรอ่อนที่ขาดเชื้อเพลิงและหยุดทำงานไปเลย งานวิจัยชี้ว่าการกินหอยนางรมสัปดาห์ละสองครั้ง สามารถเพิ่มระดับเทสโทสเตอโรนได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อย่ากินมากเกินไปนะคะ เพราะอาจทำให้ปวดท้องได้ ฉันแนะนำให้ลองทำหอยนางรมนึ่ง โรยด้วยขิงซอยและต้นหอม อร่อยและบำรุงร่างกายไปในตัว ให้ฉันเล่าเรื่องเล็กๆให้ฟังนะคะ ลุงสมศักดิ์ดิ อายุ หกสิบแปด ปี อาศัยอยู่ใกล้ๆ พัทยา ท่านเคยชอบกินอาหารทะเลมาก แต่ไม่เคยแตะหอยนางรมเลย เพราะรู้สึกว่าคาว แต่พอร่างกายเริ่มไม่มีแรง แม้แต่จะเดินเล่นกับภรรยาที่ชายหาดก็ยังขี้เกียจ ท่านเลยลองทำตามคำแนะนำของฉัน กินหอยนางรมสัปดาห์ละ สองครั้ง และกินเนื้อแตงโมส่วนสีขาวให้มากขึ้น ผลลัพธ์คืออะไรน่ะหรอคะ ไม่ถึงสองเดือน ท่านยิ้มแล้วบอกว่า ตอนนี้ทุกเช้าผมเป็นฝ่ายชวนภรรยาไปเดินเล่นที่เขาชีจันทร์เลย ภรรยายังแซวเลยว่า นี่คุณจะกลับไปเป็นหนุ่มอีกรอบหรอ แต่แค่กินอย่างเดียวยังไม่พอ คุณยังต้องการกุญแจอีกสองดอก เพื่อไขประตูสู่พลังที่สมบูรณ์ กุญแจดอกแรกคือการตากแดดวันละ สิบห้า นาที คุณอาจไม่รู้ว่าการสร้างฮอร์โมนเพศชายนั้น ขาดวิตามินดีไม่ได้เลย และวิตามินดีก็เหมือนของขวัญฟรีจากสวน แค่คุณออกไปยืนกลางแดดก็ได้รับมาง่ายๆ ในสวนสาธารณะของกรุงเทพ ฉันมักจะเห็นคุณลุงคุณป้านั่งตากแดดคุยกันตอนเช้า นี่ไม่ใช่แค่การพักผ่อนหย่อนใจ แต่มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุด คุณลองตากแดดที่ระเบียงหรือในหมู่บ้านหลังอาหารเช้าทุกวันดูสิคะ เพื่อให้ร่างกายเต็มไปด้วยพลังงาน กุญแจดอกที่สองคือการปลุกช่วงล่างของคุณให้ตื่น คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาเดินนานๆ แล้วจะปวดขามาก นั่นแสดงว่ากล้ามเนื้อขาของคุณกำลังหลับไหลอยู่ เลือดก็เหมือนน้ำที่ติดอยู่ในซอยแคบๆไหลไป ไม่ถึงที่ที่ต้องการ ฉันมีวิธีง่ายๆค่ะ คือการทำท่า สควอชาย squat วันละสิบครั้ง ไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ไม่ใช่ท่ายากในยิม แค่คุณยืนแยกขาให้กว้างเท่าช่วงไหล่ หลังตรง แล้วค่อยๆย่อตัวลงเหมือนกำลังจะนั่งบนเก้าอี้ล่องหน ระวังอย่าให้เข่าเลยปลายเท้า แล้วค่อยๆยืนขึ้น ทำค้างไว้ครั้งละสิบ วินาที คุณจะรู้สึกร้อนวูบวาบที่ต้นขา นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณว่ากล้ามเนื้อกำลังตื่นตัว และเลือดกำลังสูบฉีด คุณคงรู้สึกว่าวิธีเหล่านี้มันง่าย จนไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมคะ แต่นี่แหละคือพลังของวิทยาศาสตร์ แตงโมและหอยนางรม บวกกับแสงแดดและสควอช ก็เหมือนผู้ช่วยที่ดี สี่คนที่จะช่วยกันฟื้นฟูร่างกายของคุณให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม คุณอยากลองดูไหมคะ คืนนี้ลองกินแตงโมดู อย่าลืมกินส่วนสีขาวด้วย แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ออกไปตากแดด มาบอกในช่องความคิดเห็นหน่อยสิคะว่า ปกติคุณชอบกินแตงโมหรือหอยนางรม หรือใช้แฮชแท็กท้าพิสูจน์มะเขือเทศอัลมอนด์แบ่งปันความพยายามของคุณ ฉันรอฟังเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ แต่คุณอาจจะคิดว่าแค่กินแค่นี้ ทำแค่นี้จะทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงได้อย่างถาวรจริงเหรอ อย่าเพิ่งด่วนสรุปค่ะ ต่อไปฉันจะแบ่งปันคำท้าทายหนึ่งอย่าง ที่ใช้เวลาแค่ สามสิบ วัน ก็จะทำให้คุณและครอบครัวได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาดใจ อยากรู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมคะ ฟังต่อนะคะ รับรองว่าคุณจะรู้สึกเหมือนได้ค้นพบขุมทรัพย์เลยทีเดียว ตอนนี้คุณคงเริ่มสนใจ และอยากจะเข้าครัวไปหยิบมะเขือเทศกับอัลมอนด์มาลองแล้วใช่ไหมคะ แต่คุณเคยคิดไหมว่า แค่การกินวัตถุดิบเหล่านี้อาจยังไม่พอ การที่จะทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้นอย่างแท้จริง ต้องมีแผนการที่ครบวงจร เหมือนการปลูกต้นไม้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีแค่เมล็ดพันธุ์อย่างเดียวไม่พอ ต้องอาศัยความอดทนในการรดน้ำใส่ปุ๋ยด้วย แผนการที่ฉันพูดถึงนี้ก็คือ คำท้า สามสิบ วันฟิตปั๋ง แค่คุณทำต่อเนื่อง สามสิบ วันก็จะทำให้คนในครอบครัวต้องทึ่งแล้วถามว่า คุณค่ะ ทำไมจู่ๆ คุณถึงดูกระปรี้กระเปร่าขนาดนี้ พร้อมหรือยังคะ ฉันจะพาคุณเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปทีละขั้น คำท้า สามสิบ วันนี้ง่ายมาก จนคุณสามารถทำเองได้ที่บ้าน ไม่ต้องเสียเงินเยอะ ไม่ต้องไปโรงพยาบาล มันเหมือนกับการดื่มกาแฟยามเช้าของคุณ ที่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ สามารถนำมา ซึ่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ ให้ฉันอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง สัปดาห์ที่ หนึ่ง เริ่มจากอะไรง่ายๆก่อนเลยค่ะ ทุกวันหลังอาหารเย็นให้กินมะเขือเทศผัดหนึ่งจาน โรยด้วยอัลมอนด์บด หรือจะลองหอยนางรมนึ่งใส่ขิงซอย ที่คนไทยชอบกินก็ได้ ฉันแนะนำให้ไปตลาดคลองเตย เพื่อซื้อมะเขือเทศสดใหม่ มาทำผัดมะเขือเทศใส่ไข่ หอมๆสักจาน เมนูนี้ไม่เพียงแต่มีคุณค่าทางอาหารเต็มเปี่ยม แต่ยังช่วยให้หลอดเลือดของคุณไหลเวียนดีเหมือนสายน้ำในยามเช้า สัปดาห์ที่สอง เพิ่มของดีเข้าไปอีกนิด ลองกินแตงโม และอย่าลืมกินเนื้อ ส่วนสีขาวที่ติดเปลือกด้วยนะคะ มันเหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น พร้อมกันนั้น ทุกวันหลังอาหารเช้าให้ออกไปตากแดดในหมู่บ้าน สิบห้า นาที คุณอาจจะทำเหมือนคุณลุงคุณป้าในกรุงเทพ ที่ไปนั่งตากแดดคุยกันในสวนสาธารณะ สิบห้า นาทีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมวิตามินดี แต่ยังช่วยให้อารมณ์ของคุณเบิกบานเหมือนดอกไม้ในหนวดดูใบ ไม้ผลีด้วย จากการศึกษาของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัย มินหิตลง ปี 两千零二十三 พบว่าวิตามินดีสามารถเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศชายได้ถึง ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่คือเชื้อเพลิงสำคัญของร่างกายคุณเลยนะคะ สัปดาห์ที่ สาม ถึง สี่ ปลุกกล้ามเนื้อช่วงล่างของคุณให้ตื่น ทุกวันให้ทำท่าสควอตสิบ ครั้ง ไม่ต้องเกร็งนะคะ นี่ไม่ใช่ท่าออกกำลังกายของคนหนุ่มสาว แค่ยืนตัวตรง แยกขาให้กว้างเท่าช่วงไหล่ ค่อยๆย่อตัวลงเหมือนนั่งบนเก้าอี้ที่มองไม่เห็น ระวังอย่าให้เข่าเลยปลายเท้า ค้างไว้ครั้งละ สิบ วินาที คุณจะรู้สึกร้อนที่ต้นขา นั่นคือเลือดกำลังสูบฉีด และกล้ามเนื้อกำลังฟื้นตัว ฉันยังแนะนำให้คุณออกไปเดินเล่นในหมู่บ้านหลังอาหารเย็นวันละครึ่งชั่วโมง เหมือนเดินชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืน เดินไปเรื่อยๆ คุณจะพบว่าร่างกายเบาสบายขึ้น คุณอาจจะถามว่า หมอพลอย ผมลองทำตามวิธีพวกนี้ แล้วทำไมยังไม่เห็นผลเลย เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ให้ฉันบอก สาม สาเหตุที่พบบ่อยและวิธีแก้ไขนะคะ ร่างกายของคุณต้องการเวลา เหมือนการปลูกต้นไม้ ไม่สามารถปลูกวันนี้แล้ว พรุ่งนี้จะเห็นผลได้เลย จากการศึกษาของโรงพยาบาลศิริราช การปรับปรุงหลอดเลือด และฮอร์โมนต้องใช้เวลาอย่างน้อย สาม เดือนจึงจะคงที่ดังนั้น ขอให้อดทนทำต่อเนื่องอย่างน้อย สามสิบ วัน อย่าเพิ่งยอมแพ้กลางคันนะคะ ความเครียดและการนอนไม่พอ เป็นเหมือนหัวขโมยที่คอยขโมยพลังของคุณไป ความเครียดทำให้หลอดเลือดตีบตัน การนอนไม่พอจะขัดขวางการสร้างฮอร์โมน คุณอาจจะลองชงชาติ ตะไคร้อุ่นๆดื่มก่อนนอน หรือฟังเพลงเบาๆ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย ถ้ากล้ามเนื้อขาส่วนล่างของคุณอ่อนแอเกินไป เลือดก็จะเหมือนน้ำที่ติดอยู่ในซอยตัน ไปไม่ถึงที่ที่ต้องการ ถ้าสควอชคือปั๊มน้ำที่ดีที่สุดที่จะช่วยสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย ให้ฉันเล่าเรื่องของลุงบุญมีให้ฟังนะคะ อายุ หกสิบเจ็ด ปี อาศัยอยู่แถวเชียงใหม่ ท่านเคยสูบบุหรี่ดื่มเหล้าจัดจนร่างกายอ่อนแอแค่ขึ้นบันไดก็หอบแล้ว ภรรยาของท่านมักจะบ่นว่า คุณบุญมี ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันไม่ดูแลแล้วนะ ต่อมาท่านได้เข้าร่วมคำท้า สามสิบ วันของฉัน ทุกวันจะกินสลัดมะเขือเทศอัลมอนด์ ตากแดด ทำสควอช และยังเลิกบุหรี่กับเหล้าด้วย หนึ่งเดือนผ่านไป ท่านวิ่งมาหาฉันแล้วบอกว่า หมอพลอยครับ ตอนนี้ทุกเช้าผมรู้สึกกระปรี้กระเปร่าเหมือนหนุ่มๆเลย ภรรยายังลากผมไปกินหมูกระทะที่ถนนคนเดินท่าแพ บอกว่า ผมเหมือนเป็นคนใหม่เลยครับ คุณอยากจะลองคำท้า สามสิบ วันนี้ดูบ้างไหมคะ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณเอง แต่เพื่อครอบครัวของคุณด้วย ลองจินตนาการดูสิคะว่าอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า คุณจูงมือภรรยาเดินเล่นริม แม่น้ำเจ้าพระยา หลานวิ่งมาจูงมือคุณแล้วตะโกนว่า คุณปู่ครับ เราไปเล่นว่าวกันเถอะ ความรู้สึกนั้น มันคุ้มค่ามากเลยใช่ไหมคะ ฉันมีคำขอเล็กๆน้อยๆค่ะ วันนี้ให้คุณเริ่มคำท้านี้เลย แล้วมาบอกในช่องความคิดเห็นหน่อยนะคะว่าวันแรกคุณกินอะไรไปบ้าง หรือใช้แฮชแท็กท้าพิสูจน์มะเขือเทศอัลมอนด์เพื่อแบ่งปันความคืบหน้าของคุณ เรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นอีกมากมาย แต่เพื่อให้คำท้านี้ได้ผลเป็นสองเท่า ยังมีความลับสำคัญอีกอย่างหนึ่ง คุณรู้ไหมคะว่าคืออะไร มันคือโต๊ะอาหารที่คุณต้องเจอทุกวันและทัศนคติที่คุณมีต่อชีวิต อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ต่อไปฉันจะบอกวิธีเปลี่ยนโต๊ะอาหารของคุณให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขค่ะ คุณคงอยากจะรีบเข้าครัวไปเตรียมผัดมะเขือเทศใส่ไข่ หรืออัลมอนด์กรอบๆ สักกำมือสำหรับคืนนี้แล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ โต๊ะอาหารที่คุณเจอทุกวัน คือจุดเริ่มต้นของการทวงคืนพลัง และเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขด้วย ความลับที่ฉันพูดถึงนี้ ไม่ใช่อาหารเสริมราคาแพง หรือการรักษาที่ซับซ้อนในโรงพยาบาล แต่มันคือมะเขือเทศ อัลมอนด์แตงโม หอยนางรมในมือของคุณ บวกกับแสงแดด และการทำสควอชง่ายๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ จะทำให้ร่างกายของคุณเหมือนสายน้ำเจ้าพระยาที่กลับมาไหลเชี่ยวกรากอีกครั้ง ให้ฉันเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ลุงสุชาติ อายุ หก สิบหก ปี อาศัยอยู่แถวกรุงเทพ ท่านเคยบอกฉันว่า หลังเกษียณแล้วรู้สึกเหมือนตะเกียงที่ดับไฟ ทุกเช้าตื่นมา ก็รู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมาย แม้แต่ปลาทอดราดพริกที่ภรรยาทำให้ก็ยังไม่อยากกิน แต่พอท่านเข้าร่วมคำท้า สามสิบ วัน กินสลัดมะเขือเทศอัลมอนด์ตากแดด สิบห้า นาที ทำสควอตสิบ ครั้งทุกวัน หนึ่งเดือนผ่านไป ท่านจูงมือภรรยาเดินเล่นริมแม่น้ำ แล้วยิ้มพูดว่า ตอนนี้ทุกเช้าผมรู้สึกเหมือนตอนหนุ่มๆเลย ตื่นเต้นที่จะได้เริ่มต้นวันใหม่ ภรรยายังแซวเลยว่า คุณสุชาติ คุณไปแอบกินยาดีอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย นี่ไม่ใช่ยาดีอะไรเลยค่ะ แต่มันคือวัตถุดิบธรรมดาดา บนโต๊ะอาหารกับความสม่ำเสมออีกนิดหน่อยเท่านั้น คุณอาจจะกำลังคิดว่า วิธีพวกนี้จะเหมาะกับฉันจริง ๆ เหรอ ฉันอายุมากแล้วยังจะเปลี่ยนแปลงได้อีกเหรอ ให้ฉันบอกคุณนะคะ จากการศึกษาล่าสุดของโรงพยาบาลศิริราชปี สองพันยี่สิบสี่ พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคุณผู้ชาย แค่เพียงเจ้นจีทำต่อเนื่อง สาม เดือน ผ่านการกินอาหารและการออกกำลังกายง่ายๆ ก็สามารถปรับปรุงสุขภาพหลอดเลือด และระดับฮอร์โมนเพศชายได้อย่างมีนัยสำคัญ ไม่ว่าคุณจะอายุ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ร่างกายของคุณก็ยังมีศักยภาพที่จะกลับมาสดใสได้อีกครั้ง มะเขือเทศทำความสะอาดหลอดเลือดของคุณ อัลมอนด์และหอยนางรมจุดประกายไฟแห่งฮอร์โมน แตงโมทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกขึ้น ส่วนแสงแดดและสควอชคือเครื่องยนต์ของร่างกายคุณ วิธีการเหล่านี้เหมือนการน้ำชาเก่าๆในบ้าน ไม่สะดุดตาแต่กลับชงชาดีๆ ออกมาได้หนึ่งกา ที่สำคัญกว่านั้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวคุณเองคนเดียว แต่เพื่อครอบครัวของคุณด้วย ลองจินตนาการดูสิคะ อีกหนึ่งเดือนข้างหน้า คุณจูงมือภรรยาเดินเล่นริมชายหาดพัทยา หรือเล่นกับหลานในตรอกซอกซอยของกรุงเทพ รอยยิ้มของคุณจะทำให้ทั้งบ้านอบอุ่นขึ้น ฉันอยากจะแนะนำอีกอย่างค่ะ อย่าเก็บความลับนี้ไว้คนเดียว ลองทำสลัดมะเขือเทศอัลมอนด์เป็นอาหารมื้อค่ำที่กินด้วยกัน สองคนสามีภรรยา ไปตลาดเลือกซื้อวัตถุดิบด้วยกัน ช่วยกันทำอาหารในครัว ช่วงเวลาแบบนี้แหละค่ะ คือความสุขที่แท้จริง คุณเริ่มสนใจที่จะเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้แล้วใช่ไหมคะ ฉันมีคำขอเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ คืนนี้ขอให้บนโต๊ะอาหารของคุณมีมะเขือเทศหนึ่งลูก อัลมอนด์หนึ่งกำมือ หรือแตงโมหนึ่งชิ้น นี่คือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะมอบให้ตัวเองและครอบครัวได้ หากคุณยินดี ช่วยบอกในช่องความคิดเห็นหน่อยนะคะ ว่าวันนี้คุณเตรียมจะทำเมนูอะไร หรือใช้แฮชแท็กท้าพิสูจน์มะเขือเทศอัลมอนด์เพื่อแบ่งปันก้าวแรกของคุณ เรื่องราวของคุณอาจจุดประกายความหวังให้ใครอีกคนหนึ่งได้ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดแบ่งปันให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวของคุณ เพื่อให้พวกเขามีสุขภาพดีไปด้วยกัน อยากรู้เคล็ดลับสุขภาพแบบนี้อีก ยินดีต้อนรับให้กดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สุดท้ายนี้ ฉันอยากฝากประโยคหนึ่งไว้ให้คุณค่ะ พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะดูแลร่างกายของตัวเองอย่างไร ในทุกๆวัน โต๊ะอาหารของคุณคืออนาคตของคุณ เริ่มตั้งแต่วันนี้ทำให้มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นความสุขของคุณและครอบครัวนะคะ ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยแสงแดดและพลังค่ะ